สวัสดีครับ พบกับเชียร์ลิเวอร์พูลจริงจัง Podcast สัญญาใหม่ของโกเมซ ความสำคัญสูงสุดของลิเวอร์พูลในตอนนี้ ด้วยการเซ็นสัญญานักเตะใหม่ 3 รายในช่วงซัมเมอร์ จุดสนใจของลิเวอร์พูลในตลาดซื้อขายนักเตะได้เปลี่ยนไป โดยสัญญาของโจ โกเมซกลายเป็นสิ่งที่มีความสำคัญสูงสุดลิเวอร์พูลได้รับความคาดหมายอย่างกว้างขวางว่าได้เสร็จสิ้นภารกิจเกี่ยวกับนักเตะขาเข้าในช่วงซัมเมอร์เรียบร้อยแล้ว โดยในวันจันทร์ที่ผ่านมา ฟาบิโอ คาร์วัลโญ และคาวิน แรมซี่เป็นส่วนหนึ่งของผู้เล่นกลุ่มแรกที่มาถึงสโมสรในช่วงปรีซีซั่น ดาร์วิน นูนเยสเตรียมมารวมตัวกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ของเขาในปลายสัปดาห์นี้ โดยซาดิโอ มาเน่และทาคุมิ มินามิโนะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมอีกต่อไป หลังจากพวกเขาตัดสินใจแยกทางกับสโมสร มีแนวโน้มว่าจะมีการปล่อยตัวนักเตะออกไปเพิ่มเติม โดยเนโกวิลเลียมดึงดูดความสนใจจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ส่วนแนทฟิลิปและเบนเดวี่ก็อยู่ในรายชื่อเช่นกัน แต่หนึ่งในลำดับความสำคัญหลักในตอนนี้สำหรับจูเลียน วอร์ดผู้อำนวยการด้านการกีฬาก็คือการรักษาผู้เล่นปัจจุบันเอาไว้ แน่นอนว่างานใหญ่ของเขาเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วหลังจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ตกลงเซ็นสัญญาใหม่ 3 ปีเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว แต่ยังมีผู้เล่นอีก 5 คนที่สัญญาจะหมดอายุในปี 2023 โกเมซยังเหลือเวลาอีก 2 ปี แต่จากการอัปเดตของ Sky Sports การล้างตัวเซนเตอร์แบ็กวัย 25 เข้ากับข้อตกลงใหม่ถือเป็นความสำคัญสูงสุด กล่าวกันว่าการเจรจากับตัวแทนของโกเมซกำลังดำเนินอยู่ เนื่องจากลิเวอร์พูลต้องการขจัดความสนใจจากสโมสรอื่นๆในพรีเมียร์ลีก โดยแอสตันวิลล่าและนิวคาสเซิลอยู่ในบรรดาทีมที่มีความเชื่อมโยงกับเซนเตอร์แบ็กรายนี้ เขาได้รับการอธิบายว่ายังคงเป็นส่วนหนึ่งของแผนการของเจอร์เก้น คล็อป ในขณะที่ตัวผู้จัดการทีมและทีมงานมองว่าเขาเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟชาวอังกฤษที่ดีที่สุด นักเตะหมายเลข 12 เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เข้ารายงานตัวที่ศูนย์ฝึกซ้อมแอคซ่าในวันแรกของปรีซีซั่น และมีแนวโน้มว่าการเจรจากับวอร์ดจะเร่งให้เร็วขึ้นได้เมื่อเขาอยู่ที่นั่น นอกจากนั้นยังมีการตัดสินใจเกี่ยวกับโรแบร์โต ฟิมิโนและอเล็กซ์ ออกเลต แชมเบอร์เลนซึ่งเหลือสัญญาเพียง 12 เดือน ในขณะที่การเจรจากับตัวแทนของนาบีเกตาได้เริ่มขึ้นแล้ว เจเมลเนอร์เพิ่งเซ็นสัญญาขยายเวลาอีก 1 ปี และสถานการณ์ของเขาจะได้รับการประเมินอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์หน้า ในขณะที่อาเดรียนเหลือเวลาอีก 1 ปี และพร้อมพูดคุยถึงโอกาสที่จะออกจากทีม เพื่อจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริง โกเมซลงเล่นไปแล้ว 21 นัดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยมีเพียง 11 นัดที่เขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริง และพบว่าช่วงเวลาส่วนใหญ่ในเกมของเขาในช่วงท้ายฤดูกาลอยู่ในตำแหน่งแบ็คขวา เนื่องจากเขาเพิ่งอายุครบ 25 ปีเมื่อปลายเดือนพฤษภาที่ผ่านมา ดังนั้นเขายังคงสามารถท้าทายโจเอล มาติสและอิบราฮิมา โคนาเต้สำหรับการลงเป็นตัวจริงคู่กับเวอร์จิล ฟานไดได้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับฟังเชียร์ลิเวอร์พูลจริงจัง Podcast สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ